ครับนี่คือรายการ
รายการ
Limit Break Crew
Limit Break School อ่าวันนี้ก็มีวันนี้ก็มาตั้งแคมป์หยุดพักวันหนึ่งครับวันนี้เรามานอนบ้านพักตากอากาศครับ
เย่
แนะนำ b-boy คนแรกครับชื่อ b-boy อะไรครับ
b-boy ดาราครับ
คนสอง b-boy เนเฟอร์ครับ กันดั้ม
ผม b-boy เดนนะครับ วันนี้เราก็ จะมาวิจารณ์เกี่ยวกับท่า ที่ทุกคนใฝ่ฝันที่อยากจะได้นะครับคือท่า airtrack
แอร์แท็กนะครับ
ที่เป็นอยู่ใน ในของพวกท่านะครับ มันก็
โหดเกิน
มันก็มันต้องมีหลักการต้องมีก็คนที่เขาจะคิดว่ามันยากนะอะไรหนาจริงไม่ยากครับ ถ้าเราเข้าใจตรงนั้นก็น่าจะได้ครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำให้ดูเลยครับคือแบบละเอียดยิบเลยครับวันนี้
ละเอียดยิบละเอียดยิบครับ
เรามาเริ่มจากการท่า warm ครับ
วันนี้เราก็มาถึงท่า warm นะครับ
ตอน warm นะครับตอนที่เราจะ airtrack ต้อง warm ร่างกายก่อนนะครับอบอุ่นร่างกายตอนแรกให้
แล้วก็ต้อง
warm ก็ท่าฉีกขานะครับฉีกขาไว้
ฉีกขาครับเพื่อให้
เออเออ
เอางูขากลางครับ จะช่วงนี้เราจะได้
โอ้ย เออมันจะได้กลางตึงครับ
จะได้กลางนะครับเอางูขาครับสวยๆครับ
ช่วงที่ warm อยู่แล้วก็ บิดตัวครับ คลาย ให้กล้ามเนื้อมันยืดครับ
บริหารตรงนี้บ่อยๆครับแล้วขาคุณจะ สวยครับ เส้นจะยืดครับพอมูขาต้องสวยครับ ไม่งั้นไม่ใช่พอมูเอ้ยใช่ครับ ขาต้องสวยครับ
นี่หลักการคุณปอนะครับคุณปอต้องขอบคุณหลักการคุณปอนมวยหญิงนะครับ
นี่ครับ ต่อไป
ที่แนะนำหลักการให้เรา
ท่าที่สองครับ ครับหกสูงครับ
ครับ
หรือว่า
สูงครับ
handstand
Handstand ครับ ใช่ครับ
ครับ นี่การหกสูงครับ
เก่ง
เป็นการบริหารข้อมืออย่าง ดีเลยทีเดียว
ต้องเก่งด้วย
ไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยี
ต้องเก่งด้วย
ขากลางเพื่อให้สมดุลครับ ถ้าเราสูงแข็งแล้ว เราสามารถปล่อย balance ได้ครับ นี่ครับ
เราต้องเก่งแขน
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ
เราต้องเก่งแขนด้วยนะครับ
เอียงแขนข้างที่ เอียงขาข้างหนึ่งเพื่อให้ได้สมดุลครับเป็นเหลี่ยมพอดีครับ
นี่คือ balance ที่แข็งแรง
นี่ครับนี่คือ balance ครับที่แข็งแล้วนะครับ ครับผม
โอเค
โอเค
มาทำแบบละเอียดละเอียดให้ดูเลยครับ คือวันนี้ผมจะเป็น
พรีเซนเตอร์ครับ
เอ่อในการทำการทำ airtrack ให้ดูนะครับวันนี้ อย่างแรกนะครับให้คุณยืนคุณต้องรู้จักการขึ้น spin หรือรันเวย์นะครับ เออแล้วก็เออสะพานนี้ spin นี่แหละ นี่เราตอนแรกก็ยิงกลางขาพอดีพอดีนะครับกลางขาพอดีครับ ให้คุณนะครับ spin spin จะมีลักษณะอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าขึ้น พอขึ้นแล้วนะครับ เออเราต้องขึ้นเข้าไปใกล้เลย spin นะครับตอนแรกนี่จะเห็นมือข้างนี้ครับตอนขึ้นนะครับ เราเอามือข้างนี้นะครับหักเข้าตัวเยอะๆหักเข้า มาขาอย่างเงี้ยครับ หักเข้าเยอะครับแล้วให้เราเบี่ยงขานี้ขึ้น แล้วพอขึ้นขานี้ปุ๊บ ให้เราโดดขาซ้ายตามขึ้นนะครับ แล้วมือนี้ตบเข้ามาตรงนี้ครับให้มันให้มันเกิดการหมุนขึ้นมาครับ เนี่ยทำแบบนี้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับให้มันได้เรียนหมดครับ ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ ถ้าเกิดสงสัยแล้วก็ มีคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ถามมาได้ครับ อันนี้ถ้าเกิดตอนนี้สมมติว่าถ้าเกิดเรา ขึ้นนี่คล่องแล้ว
ครับ ก็สปริงห้องแล้วแล้วก็
ขึ้นคล่องแล้วนะหลังจากนั้นให้เรา
ยกให้สูงขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ เอาสปริงให้สูงขึ้น
นี่ครับถ้าเกิดคนหัดแรกๆแนะนำให้ พอยแรงเบี่ยงแรงๆครับให้ขึ้นแรงๆครับพูดง่ายๆถ้าเกิดเพราะขึ้นช้ามันจะอาจจะทำให้แรงเบี่ยงมันตกนะครับขึ้นแรงๆ
ขึ้นแรงๆครับ
นะครับขึ้นแรงๆแล้วก็
เราโกงตูดของเราให้สูงขึ้นครับ
เทคนิคของเรา
เกร็งแขนไว้ครับ
เทคนิคตอนทำนะครับพยายามให้จุดโฟกัสหน้าเรามอง มองตรงลงกลางระหว่างกลางมือครับแล้วก็พยายามโกงโกงก้นครับโกงขึ้น โกงขึ้นสูงครับ มันทำให้ขาลอยได้ขาขาลอย แล้วก็มาถึงหลักการตอนที่ช่วงจะเตะเตะขึ้นนะครับ
ช่วงที่ยายสุดของ airtrack เลยทีเดียว
ช่วงไฮไลท์ของ airtrack นะครับ
เราได้สปรินแล้วสูงขึ้นแล้ว
เราก็
เราใช้ขาหนึ่งไว้ข้างบนข้างหนึ่งและหย่อนขาไว้อีกหนึ่งข้าง
ใช่ครับ ไม่เป็นลักษณะนี้ครับ
หย่อนขาไว้ข้างล่างข้างครับ
อ๋อที่หลังเนี่ยครับ
ขานี้ครับ ขาจะตกอยู่ข้างครับ ขามันจะอยู่ด้านบนครับ อยู่ตรงฉากพอดีครับ
เอาเตะ
พยายามให้ขาล่างช้อนขึ้นไปข้างบนได้ครับ
นี่นะครับตอนตอนช่วงนี้คือตะเบนครับเอาขานี้ไว้ข้างบนครับแล้วขานี้ หย่อนไว้ข้างล่างข้างนึงครับแล้วก็ ลักษณะการเตะครับเตะมันไปแล้วก็ครับเตะมันไปแล้วก็
แปดตะกร้อ
มันจะแบบนี้ครับ เป็นไงครับเตะให้มันมันแปรขึ้นไปครับ
ครับ
แปะขึ้นไปให้เราเกร็งเอวครับเกร็งเอวเกร็งขาไว้ แล้วก้มหน้าไว้ก้มหน้าไว้ตอนทำ
ครับ
อย่า อย่ามองขึ้นถ้าเกิดตอนสะบัดห้ามมองพื้นมองขึ้นข้างบนฟ้าถ้าเกิดมองข้างบนฟ้ามันจะล็อกรอบครับ
แล้วคุณจะเวอร์ครับ
เพราะฉะนั้น ไป อ่าตอนนี้ครับ เรามาถึงตอนเตะขึ้นนะครับเตะขึ้นให้เราบิดเป็นท่า บิดเป็น
ถ้าแอร์แพ้
แอร์แต่หรือแก๊ปขาคู่ครับ บิดขึ้นเป็นแอร์แต่ครับ
โอ้ จะเป็นประมาณนี้ครับ
พอเป็นแก๊ปขาคู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะ เราตากล้องขยับไปใกล้ จะได้ดูดูดูหลักการครับ คือสปีดปุ๊บแล้วตอนช่วงที่เตะขึ้นอย่างนี้ครับ คืออย่างนี้พอตอนช่วงมันเปิด ช่วงเปิดให้เรา ใช้แขนนะครับมันทำเหมือน hand hand hop กับ hand hop ผลักออกครับเบี่ยงแขนทางนี้ครับ ผลักออก
งอช่วงนี้นิดหน่อย
ครับแล้วผลักผลักออกผลักผลักออกแล้วให้เราเบี่ยงแขนข้างนี้ไปเร็ว และให้ใช้หน้าหน้าครับ สะบัดสะบัดไปข้างให้เร็ว พอแบบนี้ครับให้มันลักษณะเป็นแบบนี้ครับ เราพยายามเกร็งแขนที่มันรับ รับไปแล้วโก่งตัวขึ้นสูงๆครับ
แขนข้างที่ตามมาก็สะบัดตามไปให้เร็ว พยายามให้แขนจะลงก่อนขาครับ
ครับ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 แล้วก็โก่งให้ดูลักษณะมันเหมือนเดิม เราก็จะทำถึงขั้นตอนนั้นให้ดูนะครับ
ร้อน
โอ้ นี่ครับ
นี่ครับนี่คือแอทแทกหนึ่งรอบครับได้ไงเราค่อยไปคุยกับเพื่อน
เออได้ได้
ได้แล้วเข้าไปโชว์เพื่อน
ลักษณะถ้าจะทำให้เรากลับมาแล้วให้ขามันลอยนะครับ คุณจำเป็นต้องเกร็งแขนนี้ไว้นะครับแล้วโก่งตัวขึ้นสูงครับ แล้วพยายามแบบ ฟาดเวียงตัวกลับมาให้เร็วมันจะทำให้
ครับผม
ขามันลอยได้ครับ
และที่สำคัญครับ ทำบ่อยๆ
ใช่ครับไม่มีอะไรถ้าซ้อมบ่อยๆจะทำให้คุณได้เลย
สองปีครับ
หลักการต่อรอบนะครับ หลักการต่อรอบนะครับ
คุณต้องทำหนึ่งรอบให้ได้ก่อนครับและคุณต้องรับรอบให้เร็วและลอย
คุณต้องทำ ใช่ครับคุณต้องทำหนึ่งรอบให้ได้ก่อนครับหรือว่าคุณทำหนึ่งรอบก็ต่อท่าอะไรก็ได้ครับถ้าคุณต่อได้แล้วถ้าเกิด
ลงบิวก่อนก็ได้ครับ
ทำกลับมาหนึ่งรอบแล้วขายังลอยอยู่ให้คุณลองผลักมือครับรอบแรกแล้วคุณก็เบี่ยงแขนไป ไปรอบที่สองนะครับเอ้ยไปรอบแรก
รอบที่แรกครับ
รอบแรกนะครับแล้วมันก็จะทำให้คุณถ้าทำทุกวันรอบจะขึ้นเรื่อยๆนี่ผมประสบประสบการณ์จริงครับ
ขยันซ้อมครับแล้วคุณจะได้รอบเยอะ
ครับ เราก็
ลองดูเต็มๆไปเลย
มา
ต่อไป ดูไอ้แท็กไปเต็มๆแล้ว
ต่อรอบเต็มๆให้ดูนะครับเราจะทำตอนต่อรอบให้ดูนะครับ
ยี่สิบรอบครับ
ต่อรอบเจ็ด
สาธิตให้ดูประมาณ
หกเจ็ดรอบ
โอ้ไม่น่าจะถึงนะ
ห้ารอบพอ
สักห้ารอบก็พอ
สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับ
นี่ครับ
คือแอร์คาเรา
ครับผม
เอ่อวันนี้ทีม Limit break Crew ก็
รีวิเบครู จบ
จบการสอนแอร์
ถ้าเกิด
แค่นี้
ถ้าเกิดสงสัยอะไรก็
คอมเมนต์มาครับ
คอมเมนต์ด้านล่างคลิปครับ
คอมเมนต์มาครับเราจะอธิบาย
เย็นลุก
ให้ฟังใหม่ครับผมวันนี้เสื้อผ้าผมอาจจะไม่พร้อมแล้วเพราะผมชิวกันมากแล้ว
ใช่ผมเดียวสวัสดีครับ
เฮ้